ของลูกไผเราก็ผ่านแล้ว YouTube
ติ
ผ่านแล้วดีใจว่าซั้น เลาผ่านเลาดีใจเลาบ่เคยผ่านเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่เคยผ่านจักเทื่อ
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนน่ะค่ะ สิพามาชม บรรยากาศประมูลยางนะคะ ลานยางประมูลยางเนาะค่ะเนาะ ผ่านแต่เหิง เขา เขา เขาให้ข้อความมาติบัด
ให้เขา ให้ข้อความมาบอกว่าผ่าน โอ๊ย ผ่านปึ๊บจั่งซี้ คิดเงินให้ปั๊บโลดเดะ อั่น เขา เขาคุมื้อนี้เขา เขาอยู่ประเทศไทยเรา อั่น พนักงานเขาสิหลายนะพวก YouTube น่ะ
อือ
แต่กี้มันสิอยู่ อั่น มันสิอยู่สหรัฐอเมริกาหลาย บัดนี้บัดนี้เขาเข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยเราหลาย
อืม
บัดมันก็เลยเร็วขึ้นพวก YouTube
เอาเอาผ่านซื่อซื่อได้เงินบ่เดี๋ยวนี้
ผ่าน คือ YouTube นั่นสี่พันชั่วโมงแม่นบ่
อืม
สี่พันชั่วโมงคนติดตามหนึ่งพันแม่นบ่ บัดนี้เขาผ่านปึ๊บ เขาเปิดสร้างรายได้ให้ บัดนี้ได้ คันได้ฮอดสิบเหรียญเขาก็สิมีหนังสือมาฮอดเรา
อือ
ให้เราเตรียมตัวเอาเงินจั่งซี้แหม
อืม
อันเก้
ติ
หกห้า
ป๊าด ร้อนคักเนาะ
ครับ หกห้า หกสอง สองเก้า
สี่เก้าห้า
สี่เก้าห้า
หนึ่งหกศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์แปดเจ็ด อยู่นี่ละเออเล่านั่นอยู่ ห้าสองสั่งแรก ไอ้ด่างหวนสามสอบ สามหก
ห้าสองสามหก
ห้าสองสามหก ห้าแปดตัดบิน หนึ่งสี่หก สี่เจ็ดสี่ห้า ห้า
นับเบิ่งว่าตัว
ห้าหนึ่งสร้างแรกเจ็ดสอบร่วมหวน ห้าสาม
ห้าหนึ่งบ่
ห้าหนึ่งห้าสาม
เงินขายยาง เงินขายยาง
ห้าหก
เงินเอาเงินเงินยางป๊าดแต่ละงวดค่ะพี่น้อง ชาวสวนยางยิ้มออกเลย ยิ้ม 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 ยิ้มออกชาวสวนยางยิ้มออก
ห้าห้า ห้าห้า ตู้เจ้าเมาเงินมาเนี่ย ตู้สุบิน ห้าเกต ห้าเกตตัดบิน
นับหลังคนนับคน
สามสองเกต
สามสองเจ็ด หนึ่งศูนย์หกสองเจ็ด
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกสองเจ็ด สี่หกสร้างแรกเจ็ดสอบนก สี่เกต
พอนับเงินก่อนเด้อพอเพราะว่าอั่นบ่มีคนสิ
นับเลยดิ บอนับคนบ่พลาดนับเลย สี่ห้าหอกนับเลยนับอยู่นี่ล่ะ คันมันพลาดก็ได้ท่วงรถ สี่ห้า สี่ห้า สี่สี่
มักใหญ่เนาะ บ่มักน้อยเนาะ เออเอา <laughs> ซีซีบ่
สี่สามตัดบินสามหนึ่งห้า
ห้า หนึ่งศูนย์สองสามเจ็ด
หนึ่งศูนย์สองสามเจ็ด สี่สองเป็ดสร้างแรก สามสอบ
สี่สองออกข้างแรก
สี่หนึ่ง สี่สองสี่หนึ่งเป็ด สามสอบ สี่สองตัดบินหนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า สี่ศูนย์หกสอง
สี่ศูนย์หกสอง พิมพ์เจ็ดสอบ หกศูนย์สร้างแรก มาเบิ่งเอาเงินเด้อหยุดสิได้แล้ว มานับเอาเลย
นกนกดินก
ห้าเก้า
บ่ต้องใส่ก็ได้เดี๋ยวให้มันนับเอา
หกสอง นับเอาแต่ละนับอันนี้แล้วก็เอาถุงมาใส่ ห้าสาม
อ่ามันก็ได้รับเงินเหรอวะ
ไม่รับแล้วเนาะ
เนาะ
อันนี้ของใครเนี่ย
เย็บเป็ด
นี่
นี่
เด้เบิ่งเบิ่ง
สี่พันหกสิบสองบาทอันนี้ถุงยาง
หนุกใส่ข้างนอกเงินเนาะ
หกศูนย์
อย่างไม่พูด โอ้ยอย่างบ่
หัดไปมันสิโดดออก
เดี๋ยวบินซะนะบินซะนะ สองสอง ห้าแปด
สามเจ็ดสี่
ตัดบิน สามเจ็ดสี่
หนึ่งสองหนึ่งห้าห้า
หนึ่งสองหนึ่งห้าห้า พิมพ์สามสอบสี่ศูนย์ สั่งแรก
จอยอยากเห็น ไปยังจอยอยากเห็น
มาแล้วมาแล้ว
หกสาม
อ่านหัวตาสั่งได้หาเขี้ยว สั่งแล้วได้หาเขี้ยว
บ่ตีคน
ห้าสี่
หนึ่งห้าเจ็ด
แต่ว่าพี่ตู้ก็
หนึ่งห้าเจ็ด
เจ้าไปทำ
นับพร้อมหมด
เอาโต๊ะไปนะ
ห้า
ห้าหนึ่งศูนย์สอง ยับยับไปรอพุ่นเด้อรอนี่มันบังกล้องครับ หกหกสร้างแรกผู้นุ
พิมพ์บ่
สิบเจ็ดสอบ
ยายพิมพ์ยายพิมพ์
มาเอาเงินเด้อยายพิมพ์เอ้ย
แรกได้หกหกแล้ว
ครับหกหก พิมพ์เราจด เราจดบอกคือเราอ่อนถ่ายคลิป
อ่า
หกสี่
นับก่อนออกไปพร้อม
โอ้นั่นแหละ เจ้าบินเขานั่น
บ่เดี๋ยวสิเพิ่นนับอยู่นี่พร้อมเพราะว่าสิเพิ่นนับแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาผู้ใดออกไปแล้วเขาเจ้านับ
เออ นี่
ผู้ใดบ่อยู่ค่อยพับไป
ไปบ่อยู่คอยพักใจผู้เจ้าของพิมพ์นี่อีกก็พิมพ์นึง ห้าหนึ่งศูนย์
หกสาม
เด้ ห้าบาทเศษมันบ่ดี นี่อันนึงนับ
โอ้ส่วนสิได้นับเงินได้นี่
หกสอง
บ่ซุมหันบ่นี่ซุมนี้นี่แล้ว
ผู้ใดนี่ซุมนี่
ซุมนี้เอาไว้นี่ก่อนเออซุมนี้เอาไว้
ซุมสงวนซุม
อืม
นี่ละก่อนคือผ่านไปเลย
บ่ก็สิบ่มักหลาย
บ่บ่ให้ไว้ให้เขาเจ้าก่อน
อืมให้เจ้าว่า
หกศูนย์
เจ้าของเขาบ่อยู่
อืมเอาไว้นี่ซุมนี้ซุมของยายร่วมซุมของ
อืม ครบบ่
เจ้าถ่าไล่ซุมหันเลย
นับให้มันครบแล้วจั่งค่อยนั่น
อืมเอาอย่างให้เราเนาะ
ห้าเก้า
ห้าสิบห้าบาทแบ่งห้าสิบกับเหรียญห้า อืม เอามานี่สินับให้แล้วจั่งใส่ถ้านับครบแล้วเจ้าของเงินเจ้าของยางนับครบแล้วคือบ่
เอาบินสนำนะ
บ่แม่นว่าไปแล้วมาว่าเงินบ่ครบนะ
เอาบินสามสอบไปใส่สิบสอบ
ห้าพันหนึ่งร้อยสองบาทนี่แหละสองบาท
หกสอง
โอเคบ่ โอเคบ่ โอเค เงินเราไปค้างคืนไปเบิดแล้วโอ้ยเงินบ่พอเด้อ
เมาเหล้า
เอา
เอาเฮ็ด
หกศูนย์
ตัวนี้สี่เก้าหกว่ะ
ว่าไป
สี่เก้าหก
โอเคค่ะ
ห้าแปด
แบบพัดลมมาพี่บ่
เอา
เอาพัดลมตัวพุ่น
เพิ่นมาเปิดเพิ่นเปิดอยู่ยายเปิด
พูนพูนตัวเทิงๆรักของเจ้ามา
ถึงเงินสองร้อยเจ็ดสิบปนี้ใส่อยากเล่น
หกสี่ หกหนึ่ง ห้าแปด หกสี่ หกสี่
ปันถ้าโทรศัพท์ไปใส่ รถถ้าโทรศัพท์เฮาแหม่
หกสอง ได้ตันอยู่หรอก
บ่ไว้แล้วท่านได้เต็มดอกพี่
ครับตันนิดๆตันไป หกหนึ่ง ตันสามสิบ สี่สิบพุ่นละตันสี่สิบ หกสาม
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
สามสี่หนึ่งห้าเจ็ด
อย่าว่าของคุณหนูเด้อ
สามสี่หนึ่งห้าเจ็ดแมน
กับเพิ่นยืนเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
พี่ติ๋มมาสั่งเบียร์มาแม่ โอ้โหเอางวดละสามหมื่นสี่หมื่น
บางๆจิ๊บ
เอาเบียร์มาแม่ให้ไปซื้อเบียร์ หมดแล้ว
ยินบ่พี่ติ๋มเอาเบียร์มาว่าซั่นได้ไร
เอาเบียร์มาเด้อมาจ่ายได้เงิน
ๆผู้ใดนี่ไอ้ ผู้ใดนี่ไอ้ผู้ใดนี่ไอ้
ห้าสี่สั่งแรกต้อย ห้าสอบ
อยากได้เงินขายยางเอาเบียร์มาเด้อได้หลายป่านนี้
ได้หลายคักหมด
ห้าสาม
เต้นใส่หลายมันก็สิออกเลยเนาะ
สามสี่หนึ่งห้าเจ็ด
ผ่อนใส่
หกศูนย์
แม่นกับมักม่วนกันเนาะ
คือหน้า หน้า หน้าให้ใดอยู่ใต้เถียงน่ะแม่นงามโลด
ขี้ฝุ่นหลายติ
เออขี้ฝุ่นหลาย แปดสี่เอา
สองห้าหนึ่งบาท
สองห้าหนึ่ง ร่วมกันบ่
แมน
เดี๋ยวแล้ว
คูณสาม
ตัวใดตัวใด
สองห้าหนึ่ง
อ่าสองห้าหนึ่ง
เราไป
แปดหนึ่งห้าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ห้าสิบเจ็ดบาท
ห้าสี่ห้าสามหกศูนย์แปดสี่
ห้าสี่บวกห้าสามบวกหกศูนย์บวกแปดสี่สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
สั่นเด้อบัดนี้สองสอบไปเลยเด้อไปเลย
โอเค โอเค
เศร้าสะดุดแล้ว
ได้เลย สอบสองสอบ
ต้อยมัน
สองสอบ
ต้อยอยู่บ่ต้อยมาอยู่อยู่บ่อยู่อยู่บ่
เอ๊ะต่อยเอ๊ะต่อยอยู่บ่
ต้อยอยู่ไหม
ขอบคุณนะคะ เอานี่เปลี่ยน ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ